ในขณะที่บางคนกำลังล้มเลิกความฝัน แต่ก็มีใครบางคนที่กำลังพยายามสร้างความฝันนั้นให้เป็นจริง ในขณะที่ใครบางคน กำลังนั่งเศร้าโศกเสียใจ ในขณะที่ใครบางคนก็ปาดน้ำตาและลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่เช่นเดียวกัน เราล่ะคะ เลือกจะเป็นคนแบบไหน ครูเองในฐานะที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาท มารวยมารอดมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ขอเป็นกำลังใจและพลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ว่าตราบใดที่เราไม่ล้มเลิกค่ะ วันหนึ่งแม่งจะเป็นวันของเราอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมจะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่แบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เรียนคลิปฟรีกดที่โปรไฟล์ครูสิตาค่ะ ไปเรียนรู้ว่าการเปลี่ยนชีวิตของครูสิตาแม่งเปลี่ยนยังไง แมวกระโดดผ้าม่านจากธุรกิจมีมากมายจบวุฒิม.6 แล้วประสบความสำเร็จได้ไงวะ ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคม คุณไปเรียนรู้ก่อนค่ะ ตั้งใจช่วยนะคะ จึงมาบอกจะเชื่อหรือเปล่าก็สุดแท้แต่ค่ะ บุญเสมอถึงเจอกัน ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะ